วันนี้ 14 มีนาคม 66 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ได้นะครับทั้งสลาก 6 ตัวหรือ L6 และสลาก 3 ตัวหรือ N3 ไฮไลท์สำคัญก็คือสลาก 3 ตัวนี่แหละครับภาษาชาวบ้านคือหวยบนดินนะครับเวลาซื้อเราต้องเลือกเลข 3 หลักด้วยกันคือ 000 ถึง 999 ครับและมีรางวัลให้เราทั้งหมด 4 แบบคือรางวัล 3 ตัวตรงรางวัล 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวตรงแล้วก็รางวัลพิเศษนะครับโดย 1 หมายเลขที่คุณซื้อสามารถลุ้นได้เลยทั้ง 4 รางวัลครับโฆษกกองสลากอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยบอกกับผมเอาไว้นะครับว่าจากนี้ไปกองสลากจะมีการประชุมกันครับเพื่อดูซิว่าเลขรางวัลที่ออกนั้นควรจะใช้เลขเดิมแบบลอตเตอรี่ดีหรือควรจะมีการออกรางวัลแยกต่างหากไปเลยอย่างกรณีของสลากออมสินนะครับโดยรางวัลของสลาก3ตัวแต่ละงวดจะไม่เท่ากันครับขึ้นอยู่กับยอดขายงวดนั้นมากน้อยขนาดไหนและขึ้นอยู่กับว่ามีคนที่ถูกรางวัลมากน้อยขนาดไหนต้องมาหารเฉลี่ยกันแต่ไฮไลท์สำคัญอย่างที่บอกครับว่าจุดเด่นของหวยบนดินรูปแบบใหม่ซื้อ1หมายเลขลุ้นได้4รางวัลขณะที่หวยใต้ดินซื้อ1หมายเลขลุ้นได้แค่1รางวัลเท่านั้นแล้วกองสลากต้องไปประชุมกันต่อด้วยนะครับตกลงราคาขายต่อใบขั้นต่ำสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่จากตอนแรกสุดเหมือนจะตั้งอยู่ที่50บาทต่อใบแต่ณขณะนี้จะมีการปรับราคาลดลงมาน่าจะเริ่มต้นประมาณที่ 20-40 บาทต่อใบครับและเมื่อคุณซื้อ1หมายเลขคุณจะได้หมายเลขแจ็คพอตแถมไปด้วยเพื่อไปลุ้นรางวัลแจ็คพอตต่อไปแต่ถ้าเกิดงวดนั้นไม่มีใครถูกเลยจะทบได้1งวดนะครับส่วนช่องทางในการจัดจำหน่ายครับคาดว่าจะมีการเปิดรับบรรดาผู้ค้ารายย่อยให้เข้ามาช่วยขายด้วยเหมือนกับกรณีของผู้ค้ารายย่อยที่ได้โควต้าลอตเตอรี่ไปคนละ5เล่มนั่นแหละครับแต่ก็คงใช้เวลาอีกหลายเดือนทีเดียวครับกว่าจะสามารถเริ่มต้นจำหน่ายสลาก3ตัวหรือว่าหวยบนดินรูปแบบใหม่ได้นะครับ